Okay. Yeah.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกับผมอภินันท์ดำสีใหม่นะครับจากช่อง krunan channel แล้วก็จากแฟนเพจเรียนภาษาอังกฤษกับครูอภินันท์ฟรีนะครับ วันนี้นำหนังสือ Access 2 นะครับวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นม.2 มาสอนให้นะครับ เนื่องจากว่ามีนักเรียนเขียนคอมเมนต์ขอเข้ามานะครับนะพอดีคุณครูก็ทำมาจนถึงหน้าที่ 60 แล้ว เพราะฉะนั้นก็เลยรีบนำหน้าที่ 61 มาให้เลยนะครับผม โอเคครับมาเข้าในเนื้อเรื่องกันเลยดีกว่าครับในหน้า 61 หน้า 61 นี้เป็นการขึ้นบทใหม่แล้วนะครับ คือโมดูลนะครับโมดูลในที่นี่แปลหน่วยชี้วัดหน่วยชี้วัดก็คือบทที่นั่นเองนะครับนะบทที่ 6 ชื่อหัวเรื่องใหญ่ก็คือ travel นะครับ travel แปลว่าการเดินทางนะครับ แล้วก็หัวข้อใหญ่คือ what's in this module นะครับ ก็คือมีอะไรบ้างในหน่วยชี้วัดนี้ หรือว่าในหน่วยชี้วัดนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกันบ้างนะครับนะ ก็มีหัวข้อ geographical features หรือว่า places features ก็คือลักษณะที่ปรากฏให้เห็นนะครับทาง geographical คือทางภูมิศาสตร์ และก็สถานที่ต่างๆทางภูมิศาสตร์นะครับ หัวข้อที่ 2 means of transport ก็คือความหมายนะครับของการขนส่งนะครับ means type of houses แล้วก็ buildings นะครับชนิดของบ้านต่างๆ และก็ตึกรามบ้านช่องต่างๆนะครับ comparison นะครับก็จะเรียนเรื่องการเปรียบเทียบนะครับนะ comparison แล้วก็เรียนหลักไวยากรณ์เรื่อง very กับเรื่อง much นะครับ as จุดจุดจุด as แล้วก็ too กับ enough นะครับเป็นหลักไวยากรณ์ แล้วก็เรียนเรื่อง landmark ก็คือภูมิประเทศนะครับ แล้วก็ description ก็คือรายละเอียดต่างๆ ของภูมิประเทศนั้นๆ description of a building นะครับ รายละเอียดของตึกรามบ้านช่องสิ่งก่อสร้างเหล่านั้น แล้วก็หัวข้อสุดท้ายนะครับจะเรียนเรื่อง the Inuit Inuit นี่เป็นชื่อชาวเขานะครับ ชาวพื้นเมือง ไม่ใช่ชาวเขานะครับโทษทีครับชาวเอสกิโมนะครับนะ ชาวพื้นเมืองเอสกิโม โอเคครับ ไปหัวข้อถัดไปเลยนั่นก็คือมาเรียนคำศัพท์นะครับ หัวเรื่อง geographical features นะครับ คือสิ่งที่ปรากฏให้เห็นทางภูมิศาสตร์นะครับ ลักษณะทางภูมิศาสตร์นั่นเองนะครับ สิ่งที่ปรากฏให้เห็นก็คือลักษณะนั่นเองนะครับนะลักษณะเฉพาะนะครับนะ features คำสั่งว่า listen and repeat นะครับ นี่คำแปลของคำสั่งนะครับ จงฟังและก็อ่านตามนะครับ repeat What are these words ว่าคำศัพท์เหล่านี้ in your language นะครับ ในภาษาของคุณนั้นพูดว่าอย่างไร แล้วก็มีคำสั่งที่2นะครับ look at the fact file นะครับ fact file นะแปลว่าข้อมูลข้อเท็จจริงนะครับนะข้อมูล หรือว่าไฟล์ความเป็นจริงนะครับ หรือว่าข้อเท็จจริงนะครับ ข้อมูลข้อเท็จจริงนะครับก็ได้ of each picture ในแต่ละรูปภาพ listen ให้ฟัง and corrected the mistake และก็ทำคำผิดให้ถูกต้องนะครับนะ Then แล้ว make sentence ให้แต่งประโยคให้เขียนประโยค as in the example ตามตัวอย่าง นี่คือคำแปลของหัวข้อนี้นะครับ แล้วก็คำว่าเหตุหมายเหตุนะครับนะคำว่า m ตัวเดียวหมายถึง meters แล้วก็เติม s นั่นก็คือเมตรนะครับนะ km นะครับย่อมาจากกิโลเมตรนะครับก็คือกิโลเมตร ถ้า km 2นะครับหมายถึง square meter square meter แปลว่าตารางกิโลเมตรนะครับ คือเกี่ยวกับพื้นที่นะครับนะ เพราะฉะนั้นภาพแรกนะครับนะประโยคตรงนี้เดี๋ยวคุณครูนำมาเขียนใหม่ตรงนี้ให้นะครับนะ นำมาเขียนใหม่ตรงนี้ให้ เอาว่าตรงนี้ไม่ต้องแปลนะครับ มาแปลตรงนี้กันเลย ประโยคเหมือนกันเลยนะครับ นั่นก็คือนะครับนะเขานำภาพเอาภูเขานะครับ สามภูเขามาเปรียบเทียบให้เห็นนะครับนะว่าภูเขาไหนสูงปกตินะครับ high แล้วภูเขาไหนสูง higher นะครับสูงกว่า และภูเขาลูกไหนที่ highest นะครับที่สูงที่สุด เพราะฉะนั้นนะครับนะภูเขาแรกนะครับเขาเรียกว่า Mount นะครับ กิริแมนจาโรมันจาโรนะครับคิริมันจาโร คิริคิริคิรินะครับไม่ใช่คิมินะคิริเอาเป็นว่าเดี๋ยวคุณครูเขียนผิดนิดหนึ่ง ไม่ใช่มอม้านะครับคิรินะครับลอลิง คิริมาจาโร อ่ะโอเคครับเรามาดู ประโยคแรกกันนะครับ ประโยคแรกก็คือเอาประโยคนี้นะครับมาเขียนนะครับเป็นประโยคที่หนึ่งว่า Mount Kilimanjaro เราก็ใส่เป็น mountain ก็ได้นะครับนะ Mountain Kilimanjaro is 5,892 meters high meters เขียนอย่างนี้นะครับไม่ผิดนะครับนะเพราะตามตัวอย่างที่ค่อยมาเมื่อกี้ high แปลว่าสูง เพราะฉะนั้นก็แปลว่าภูเขาคิริมานจาโรนะครับสูง 5,892 เมตรนะครับ นี่คือข้อ 1 พอมาข้อ 2 นะครับ Mount K2 นี่ก็คือชื่อภูเขานะครับ Mountain K2 is ใส่ is เข้าไปด้วยนะครับนะเพราะอธิบายถึงความสูงนี่ต้องใส่ is เข้าไปด้วย 8,000 นะครับ 8,000 นะครับ 600 600 นะครับ and 11 meter และก็ 11 เมตร high สูงนะครับ เรื่องตัวเลขนะครับนะนักเรียนดูให้ดีนะครับนะให้เขียนให้ตรงตามนี้เลยนะครับนะนักเรียนอาจจะเคยเรียนมาแล้วนะครับว่าเขียนตัวเลขนั้นเขียนอย่างไร ก็ลองดูคุณครูพี่นันเขียนให้อีกรอบหนึ่งนะครับนะ พอมาภูเขาลูกที่ 3 ก็คือ Mount Everest นะครับ ก็เราก็เขียนเป็น Mountain Everest ก็ได้นะครับ หรือ Mount เฉยๆ Everest ก็ได้นะครับ is อย่าลืม is นะครับ ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับที่เป็นตัวแดงๆนะครับ นั่นก็คือ fact find นะครับ fact find ก็คือข้อมูลข้อเท็จจริงนะครับนะ ให้เราหามาจากอินเทอร์เน็ตนะครับนะซึ่งคุณครูก็หามาให้แล้วนะครับนะว่าภูเขาเอเวอเรสต์นั้นสูง 8,848 เมตรนะครับนะเพราะฉะนั้นเมื่อเราเปรียบเทียบ เดี๋ยวเราเขียนก่อนนะครับ เขียนก่อน Mountain Everest is 8,000 นะครับนะ 8,848 meters high นักเรียนดูตัวหนังสือประกอบนะครับนะคุณครูจะชำนาญในการดูตัวเลขมากกว่านะครับ ไม่ชำนาญในการอ่านตัวหนังสือนะครับนะว่าคุณครูเขียนถูกหรือเปล่านะครับนะ 8,848 meters high นะครับ นักเรียนก็ลองหัดเขียนดูนะครับ ทีนี้พอเราดูอย่างนี้นะครับนะเราก็ดูตัวเลขนะครับ 5,800 8,600 กับ 8,800 เพราะฉะนั้น 5,800 จะเป็นภูเขาที่ สูงอันดับแรกนะครับนะเขาก็เลยเขียนให้นี่หนังสือเขียนมาให้นะครับว่า Mount Kilimanjaro is high ก็แปลว่าภูเขามันจะโรมันจะ ภูเขาคิริมาจาโรนะครับ สูงนะครับ is high แปลว่าสูง is ไม่ต้องแปลนะครับนะ เป็น verb to be ที่ทำหน้าที่ linking verb นะครับ ในการเชื่อมกับคำ adjective high เป็นคำ adjective นะครับนะ high อย่างนี้นะครับ ไม่มีตัว h อยู่ข้างหลังนี่ไม่ได้เป็นคำนามนะครับนะเป็นคำ adjective พอมาข้อที่2นะครับ Mount 2 นะครับ Mount K2 ก็คือชื่อภูเขานะครับ is higher than เห็นไหมครับ เพราะสูง 8,600 นี่สูง 5,800 เพราะฉะนั้นภูเขา Mount K2 ก็จะ is higher than นะครับ higher than ให้เราเอาคำนี้นะครับนะคำว่า higher แต่ higher นี่ต้องมี than เข้ามาด้วยนะครับแปลว่าสูงกว่า สูงกว่าภูเขาอะไรครับ สูงกว่าภูเขา Mount Kilimanjaro นะครับ ก็ใส่ภูเขามีคิริมาจาโรลงไป จบนะครับประโยคที่ 2 พอประโยคที่ 3 นะครับภูเขา Mount Everest นะครับ สูงที่สุดเพราะสูง 8,800 กว่า เราก็ใส่ลงไปเลยว่า Mount Everest is อย่าลืมใส่ is นะครับนะ the highest นะครับ highest นี่ต้องมี the นำหน้าด้วยนะครับนะ เขาเรียกว่า การเปรียบเทียบนะครับคำคุณศัพท์ขั้นธรรมดานี่เขาเรียก normal นะครับนะขั้นกว่านี่เขาเรียกว่า superlative ส่วนขั้นสูงสุดนี่เขาเรียกว่า ขั้นกว่านี่เขาเรียกว่า comparative นะครับนะ comparative ส่วนขั้นสูงสุดนี่เขาเรียก superlative นะครับนะ superlative นะนี่เรียกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็แต่งเป็น Mount Everest is the highest นะครับ mountains of all highest ก็ต้องใส่เป็น mountain ก็มาด้วยนะครับนะ เพราะแปลว่าภูเขา Mount Everest ก็แปลว่าภูเขา Everest นะครับ เป็นนะครับ is ตรงนี้ต้องแปลว่าเป็นแล้วนะครับนะ เพราะว่าเป็นกริยาแท้แล้วนะครับนะ ไม่ได้ทำหน้าที่เหมือนข้อ1นะครับนะ ข้อ 1ทำหน้าที่เป็น linking verb แต่ข้อนี้ทำหน้าที่เป็นกริยาแท้นะครับ แปลว่าเป็น เป็นอะไรครับ เป็น mountain เป็นภูเขาที่ the highest ที่สูงที่สุด สูงที่สุดอย่างไรครับ of all all แปลว่าทั้งหมด ในบรรดาคุณครูก็เลยแปลว่าในบรรดานะครับ ภูเขาทั้งหมดก็คือภูเขาทั้ง 3ลูกนี้นะครับนะคำว่าทั้งหมดในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าทั้งโลกนะครับ เราเอาเฉพาะ 3 ภูเขาที่เขาให้มานี้ เข้าใจนะครับ ลองไปภาพที่ 2 กันนะครับ จะได้เข้าใจดียิ่งขึ้น ภาพที่ 2 เป็น waterfall นะครับ เป็นน้ำตก แต่ว่าในหนังสือนี้เขาเขียน fall แล้วก็เติม s fall เฉยๆ ไม่เติม s นะครับ เป็นคำกริยาแปลว่าตกลงมาหล่นลงมา แต่ถ้าเติม s ขึ้นมาไม่ได้แปลว่าน้ำตกหลายสายนะครับ fall เติม s แปลว่าน้ำตก มีความหมายเดียวกันกับ waterfall นะครับนะ ความหมายเดียวกันเลย แปลว่าน้ำตก เพราะฉะนั้นภาพแรกนะครับนะเขาไม่ใส่มาให้เราก็ต้องไปหามาคุณครูก็หามาให้แล้วนะครับว่าสูง 51 เมตร ทีนี้นักเรียนก็มาดูนะครับเขาให้ใช้คำว่า high นะครับ สูง higher higher than นะครับ สูงกว่าแล้วก็ the highest นะครับ ซึ่งแปลว่าสูงที่สุด เราก็นำมาแต่งนะครับว่าน้ำตกไนแองเจรานะครับ is Niagara Fall นะครับ ใส่เข้าไปด้วย น้ำตกไนแองเจรา is นะครับ อย่าลืมนะ is นี่เป็นlinking verb นะครับ high นะครับ มีความสูง มีความสูงเท่าไหร่ครับ 51 meters นะครับ 51 meters จบเลย พอน้ำตกโยเซมิตี้นะครับเขาเรียกว่าน้ำตกโยเซมิตี้นะ ข้อนี้เนี่ยนะครับ Yosemite Falls น้ำตกโยเซมิตี้อย่าลืมใส่ is เข้าไป is เท่าไหร่ครับ 739 meters high ใส่ high เข้าไปด้วยนะครับ HIGH นะครับ แหมคุณครูเขียนผิดนะครับ HIGH ดีนะครับ คุณครูหันไปอ่านพอดี พอน้ำตกที่ 3 นะครับน้ำตก Angel นะครับก็ Angel Falls แล้วก็อย่าลืมใส่ is นะครับ 979 meters high คุณครูไม่ค่อยอ่านตัวหนังสือลองอ่านตัวอีกทีนะครับ 979 meters high ถูกต้องแล้วนะครับ 3 น้ำตกนี้เราเขียนเรียบร้อยแล้วเราก็มาดูนะครับบังเอิญมันก็เรียงตามลำดับแล้วด้วยนะ ว่าไนแองเจล่านี้ 51 เพราะฉะนั้นไนแองเจล่า Falls is high เป็นน้ำตกที่สูงนะครับจบเลยข้อแรก พอน้ำตกที่ 2 นะครับโยเซมิตี้นะครับ Falls is higher นะครับนี่ higher นะครับ higher ต้องมี than ด้วยนะ higher than แปลว่าสูงกว่านะครับ สูงกว่าน้ำตกอะไรครับ สูงกว่าน้ำตกไนแองการา นะครับ แล้ว fall นักเรียนสังเกตนะ fall ตรงนี้นะครับเป็นตัว F ตัวใหญ่ เพราะว่าเป็นชื่อเฉพาะนะครับใน Niagara Falls แต่ Falls ตรงนี้เป็นตัว F ตัวเล็กนะครับ เพราะนั่นหมายถึง น้ำตกทั้งหมดนะครับนะไม่ได้เป็นน้ำตกชื่อน้ำตกเฉพาะนะครับ กล่าวถึงน้ำตกทั้งหมดก็ต้องเป็นตัว F นะครับ but แต่ว่านะครับ Angel นะครับ Angel Fall นี่เห็นไหมครับ พอเป็นชื่อ Angel Fall น้ำตกเฉพาะก็ต้องใส่ F ตัวใหญ่ is นะครับเป็น the highest falls ก็คือเป็นน้ำตกที่สูงที่สุด of all ของน้ำตกทั้งหมด จบนะครับนี่นักเรียนเขียนทั้งหมดเลยนะครับนี่คุณครูแปลให้ เอาไปต่อภาพที่ 3 นะครับ เผื่อว่าเข้าใจดียิ่งขึ้น มาถึงแม่น้ำนะครับ แม่น้ำนี่เขาให้ใส่คำว่า long ก็คือยาวนะครับนะ longer than ยาวกว่า แล้วก็ longest นะครับ อย่าลืม longest ต้องใส่ the ด้วยนะ ขั้นสูงสุดก็เรียกขั้น superlative นะครับ ขั้น normal ขั้น comparative นะครับ ขั้น superlative ขั้นสูงสุดนะครับ ขั้นเปรียบเทียบขั้นสูงสุด นะครับ ก็มาเขียนนะครับ Congo River นะครับ แม่น้ำคองโกนะครับ อย่าลืมนะ บอกแล้วถ้าเป็นชื่อเฉพาะเนี่ยใส่ตัวใหญ่ แม่น้ำคองโก เป็นแม่น้ำที่ ใหญ่เท่าไหร่ครับ ใหญ่ 4,000 นะครับ 4,667 กิโลเมตร long นะครับตัวทีครับยาวนะครับ ไม่ใช่ใหญ่ตัวทีนะ ยาวครับนะ long Congo River is 4,667 กิโลเมตรนะครับ km กิโลเมตร long ยาวนะครับ จบนะแม่น้ำสายที่ 1 พอแม่น้ำสายที่ 2 นะครับ ชื่อว่า Mississippi River นะครับ แม่น้ำ Mississippi River is อย่าลืมใส่ is นะ3,000 นะครับ 780 กิโลเมตร long นะครับ พอแม่น้ำที่ 3 นะครับ River Nile นะครับ แม่น้ำอื่นก็เอา River ไว้หลัง แม่น้ำ Nile River ไว้หน้า นักเรียนก็ดูให้ดีนะครับนะ เพราะเป็นชื่อเฉพาะเขา River Nile is นะครับ คุณครูก็นำมาใส่ให้แล้ว 6,600 and นะครับ 95 ต้องมี and ด้วยนะ and 95 kilometers long เพราะฉะนั้นนักเรียนมาเปรียบเทียบนะครับ ทีนี้เขาไม่ได้เรียงตามลำดับแล้วนะ ให้มาเปรียบเทียบว่าแม่น้ำไหน ยาวน้อยที่สุดเอาเป็นว่าอย่าพูดว่าสั้นที่สุดนะ ยาวน้อยที่สุดก็ต้องเป็นแม่น้ำมิสซิสซิปปีนะครับ ต้องเอาแม่น้ำมิสซิสซิปปีมาเขียนก่อน แม่น้ำมิสซิสซิปปี River นะครับ is long เป็นแม่น้ำที่ยาว แต่แม่น้ำที่ยาวกว่านะครับก็คือ แม่น้ำคองโกนะครับ ยาวกว่ามิสซิสซิปปีนะครับ ก็เขียนเป็น Congo River is longer than นะครับ Mississippi นะครับ Mississippi ใส่ Mississippi เฉยๆเลย Mississippi River ก็ได้นะครับนะไม่เป็นไรนะครับ ตรงนี้นะครับนะ แต่ว่านะครับ the longest ก็คือ River Nile นะครับ but River Nile is the longest นะครับ longest ต้องมี the ด้วย longest อะไรครับ longest river นะครับ อย่าลืมใส่คำนามด้วยนะ the longest river of all ของแม่น้ำทั้งหมด หรือในบรรดาแม่น้ำทั้งหมดคุณครูใช้สำนวนว่าในบรรดาแม่น้ำทั้งหมด ยังมีต่อนะครับ ยังมีต่อก็มาดูภาพนี้กันต่อทะเลทราย Desert นะครับนะแปลว่าทะเลทราย แต่ถ้ามีตัว S เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งจะแปลว่าขนมหวานทันทีนะครับนะนักเรียนเอาเดี๋ยวให้คำศัพท์พิเศษ ที่ใกล้ๆกันอีกนะครับนะ D E S S นะครับ E R T นะครับ ถ้าตัว S ตัวเดียวแปลว่าทะเลทรายนะครับ แต่ถ้าตัว S 2ตัวแปลว่า ขนมหวานนะครับนะของหวาน นะครับ อันนี้ desert นะครับ อันนี้ dessert นะครับ ก็มาดูนะครับทะเลทรายแรกชื่อว่ากาลาฮารีนะครับ desert ทะเลทรายกาลาฮารีนั้นนะครับ KM 2 KM 2นี่ก็คือ square kilometer นะครับ square kilometer นั่นก็คือแปลว่าตารางกิโลเมตรนะครับ เพราะเขาใช้คำว่า large large แปลว่าใหญ่นะครับ ก็เลยแปลว่านะครับทะเลทรายคาลาคิรี is นะครับ นี่นะครับนะนักเรียนหลักล้านหลักแสนนะครับนะหลักแสนก็เป็น 260,000 นะครับก็เรียกว่า 260,000 square kilometers large นะครับใหญ่นะครับนะ260,000นะครับตารางกิโลเมตรนะครับ คุณครูไม่ได้แปลให้นะครับโทษทีนะ เพิ่งมาบอกเอาเกือบจะหมดทุกข้อแล้วนะครับ ไม่ได้แปลให้นะครับนี่นะ ทั้งทุกข้อเลยนะครับนักเรียนคงจะแปลเองได้นะครับนะ พอหัวข้อที่2นะครับก็คือทะเลทรายโกบีนะครับ ทะเลทรายโกบี is อย่าลืมใส่ is นะครับหลักล้านนะครับล้านเขาเรียกว่า 1 million นะครับ1ล้าน 1 million แล้วก็ 166 นะครับ thousand 166,000 แปลว่า1แสนนะครับ66,000นะครับนะ thousand square kilometers นะครับก็คือตารางกิโลเมตร large นะครับใหญ่ ทีนี้มาทะเลทรายซาร่านะครับ Sahara Desert is นะครับ คุณครูก็นำมาใส่ให้แล้วนะครับก็คือ8ล้าน6แสนตารางกิโลเมตร เพราะฉะนั้น8ล้านก็คือ8 million นะครับ6แสนก็คือ600,000นะครับ600,000แปลว่า6แสน ตารางกิโลเมตรก็ square kilometers large ใส่ large เข้าไปด้วยใหญ่ นะครับ8ล้าน6แสนตารางกิโลเมตรเพราะฉะนั้นเราก็มาเปรียบเทียบก็เขาเรียงไว้ตามลำดับแล้วนะครับ อ๋อไม่ใช่ตาม อ๋อนี่คุณครูตาลายนะครับ อันนี้200,000นะครับคุณครูนึกว่า2ล้านเดี๋ยวขอแก้ไขใหม่นะครับนะแหมคุณครูตาลายดูเป็น2ล้าน เป็นว่าการากิรีนะครับนะ ใหญ่ นะครับ เอาการากิรีนะครับนะมาใส่ตรงนี้นะครับนะเป็น เดี๋ยวขออภัยด้วยนะครับนะแหมคุณครูลืมดูกาลากิรีนะครับ is large นะครับนะ นะครับกาลากิรี desert นะครับ is large นะครับกาลากิรีทะเลสาบกาลากิรีนะครับใหญ่นะครับนะ260,000 260,000 ตารางกิโลเมตรนะครับเพราะฉะนั้นโกบีนะครับโกบี desert ใหญ่กว่า โกบีนะครับ desert is larger than นะครับ larger than ตรงนี้ก็ต้องใส่เป็น กาลากิรีนะครับนะ แหมคุณครูดูผิดนะครับขอไปด้วยคุณครูดูเป็น2ล้าน6นะครับนะ ความจริงแล้ว260,000เอง ก็ ใหญ่ก็ใหญ่ใหญ่น้อยที่สุดนะครับแหมพูดยากหน่อย จะพูดว่าเล็กที่สุดก็ไม่ใช่นะครับคือใหญ่น้อยที่สุดนะครับกาลากิรีโกบี is larger than นะครับกาลากิรีนะครับ desert but Sahara Desert is the largest desert of all โอเคจบเลย ถูกต้องแล้วคราวนี้ โอเคนะครับกาลากิรี desert นะครับซึ่ง ใหญ่260,000 หมื่นตารางกิโลเมตรนะครับ is large ตัวใหญ่นะมันมีชื่อเฉพาะ พอ Gobi Desert นะครับทะเลสาบโกทะเลทรายโกบีนั้นนะครับ is larger than นะครับ ใหญ่กว่าให้ดูเอาคำศัพท์นี้นะครับที่ค่อยมานะครับนะ ใหญ่กว่าก็ใหญ่กว่า Kalahari Desert แต่ว่านะครับ Sahara Desert is the largest desert เป็นทะเลทรายตัว D ตรงนี้ตัวเล็กนะครับนะ เพราะไม่ได้เป็นชื่อเฉพาะแล้วนะครับ นี่ทะเลทรายทั่วไป ซาร่าทะเลทรายทาซาร่านะครับ เป็นทะเลทรายที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาทะเลทรายทั้งหมดนะครับ of all นี่คือคำแปล เดี๋ยวอีกข้อหนึ่งนะครับนะมาดูหมู่เกาะกันนะครับ Island นะครับ แปลว่าหมู่เกาะนะครับ เขียนตัว I เล็กนะ แต่เมื่อไหร่มาเป็นชื่อเฉพาะนะครับนะสุมาตรา คุณครูก็ใส่เป็นสุมาตรา Island ไปเลยนะครับแหมลืมใส่เลขหนึ่งนะครับเขียนตรงนี้สดๆก็ได้นะครับหนึ่งสองนะครับสามนะสุมาตรา Islands นะครับ is อะไรครับ คอยใช้คำว่า big นะครับนะ big 473 นะครับ 470 470 73,000 นะครับ แล้วก็ 600ไม่600ลืมเว้นวรรคนะครับ 606 นะครับ แล้วก็ km 2นะครับ อย่าลืม km 2นี่คือตารางกิโลเมตรนะครับนะ square kilometers นะครับ big จบเลยครับส่วนมาดากัสการ์นะครับ ก็คือมาดากัสการ์ Island นั่นเองนะครับ ใส่ island เข้ามาด้วยก็ได้ หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับนะ is นะครับทีนี้อ๋อนี่อยู่นี่โทษทีนะครับแหมคุณครูไปดูไอกรีนแลนด์มาดากัสการ์นะครับก็2 islands is นะครับนะ big นี่ is แล้ว big มาใส่นี้ big เท่าไหร่ครับ 500 นี่นะครับนะคุณครูนำมาเขียนแล้ว 587 นะครับ 87,000 นะครับ and 40 นะครับ square kilometers big ถูกต้องแล้ว พอมา Greenland Islands นะครับ Greenland Island is 2 million นะครับ เพราะว่าหลักล้านถูกต้อง แล้วก็ 175,000 นะครับ and 600 นะครับ ถูกต้อง square kilometers big จบนะครับนะนี่ก็คือความใหญ่นะครับ ความใหญ่ของหมู่เกาะกรีนแลนด์นั้นใหญ่เท่าไหร่ครับ 2,175,600 ตารางกิโลเมตรนะครับ นี่คือคำแปลนะ แต่คุณครูไม่ได้นี่คือภาษาอังกฤษนะครับ แต่คุณครูไม่ได้แปลให้นะครับนะ นักเรียนคงแปลถูกนะครับ ทีนี้ก็เลยมาแต่งเป็นสุมาตรา Islands นะครับ is big เป็นเกาะที่ใหญ่ แต่มาดากัสการ์ Islands นะครับ เกาะมาดากัสการ์นี้ is bigger than นะครับ จะใหญ่กว่าสุมาตรา Island นะครับ สุมาตรา Island ต้องเป็นตัวใหญ่ เนี่ยบางทีคุณครูก็ทำเอกสาร รีบๆนะครับ อาจจะผิดนะครับ ชื่อเฉพาะต้องใส่ตัวใหญ่นะครับ ต้องละเอียดนะครับนักเรียน ทีนี้ข้อสุดท้ายก็คือ but Greenland Island นะครับ แต่หมู่เกาะกรีนแลนด์นั้น is the biggest นะครับ ต้องมี the ด้วย the biggest island นะครับ island ตรงนี้ต้องเป็นตัวเล็กแล้วนะครับ of all ของหมู่เกาะทั้งหมดนี่คือคำแปล โอเคนะครับ หน้านี้เป็นการเรียนเรื่องการเปรียบเทียบนะครับคำคุณศัพท์ก็คือขั้นธรรมดาขั้น normal นะครับ big ขั้นกว่านะครับเขาเรียกว่าขั้น comparative นะครับ เดี๋ยวเขียนให้ดูอีกนิดหนึ่งไหนๆก็จะจบแล้วนะครับ ขั้นกว่านี้เขาเรียกว่าขั้น comparative นะครับ ไหนไปอยู่ตรงโน้นเลย comparative นะครับ comparative นะครับเขาเรียกว่าขั้นกว่า ขั้นกว่าใส่ภาษาไทยนิดหนึ่ง แล้วก็ขั้นสูงสุดนะครับเขาเรียก superlative นะครับ superlative superlative นะครับนะเอาเดี๋ยวขั้นปกติก่อนนะครับไหนๆก็เขียนแล้ว ขั้นปกติก็คือขั้น normal นะครับ ขั้นธรรมดานะครับ นะขั้นปกตินะครับ comparative ขั้นกว่าแล้วก็ superlative นะครับ ขั้นสูงสุด โอเคนะครับ นี่คือการเปรียบเทียบคำคุณศัพท์หรือคำ adjective นะครับนะในหลักภาษาอังกฤษ โดยเฉพาะขั้นกว่านะครับ นักเรียนจะมีคำว่า than ตามหลังนะ เช่นเนี่ยคำว่า big นะครับ เป็นขั้น normal ปกติ ถ้าเป็นขั้นกว่าก็ bigger than นะครับ มีคำว่า than ด้วยนะ ส่วนขั้น สูงสุดนะครับ biggest ก็ต้องมี the ด้วยนะครับนะ the biggest ส่วนขั้นกว่านะครับ ต้องมีคำว่า than นะครับนะ ตรงเมื่อกี้นี่พิมพ์ตัว C เข้ามาติดอยู่ตรงนี้ นะครับ than โอเคนะครับนะวันนี้ก็จบหน้าที่ 61 นะครับ ตามที่นักเรียนได้ขอมาพอดีมันถึงหน้าที่ 61 พอดีนะครับนะ ถ้านักเรียนขอหน้าที่ 90 อย่างนี้คุณครูยังไม่ทำให้นะครับนะก็ต้องคุณครูเรียงไปตามลำดับนะลูกนะ เป็นการบอก เหตุผลให้ทราบล่วงหน้านะครับนะคุณครูจะเรียงตามลำดับหน้าไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ ถ้าเกิดนักเรียนมาเปิดเจอคลิปการสอนของคุณครูพี่นันนะครับ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์มีสาระนะครับ น่าชมชมและเข้าใจดีนะครับ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้กระผมขอจบการสอนไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในหน้าที่ 62 นะครับผม สวัสดีครับ
Alright. Okay. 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 Alright, alright, alright. Okay.